อะไรอะ Poppy Playtime อะไรยังไงอะฮะคุณน้ำ
เขาไม่ทำในเกมครับ
คือเขาจะทำอะไรยังไงล่ะ อันตรายเหรอ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
เด็กๆหยุดก่อน แม่ว่าวิ่งตรงนี้รถเยอะมากเลยตรงถนนนะอาจจะอันตรายเนาะเดี๋ยวเรามาวิ่งในสนามหญ้าดีกว่า จะได้ปลอดภัยจะได้ไม่ต้องมีรถไงเดี๋ยวรถชน วันนี้เราจะลดความอ้วนกัน ให้พี่โตนะผอมเหลือ2 กิโลไปเลย วันนี้เราต้องผอมให้ได้ ไปเลย พี่โตจะผอมไหมวันนี้ทุกคน เดี๋ยวรอดูนะคะ ว้าว โอ้ผอมแน่ๆพี่โต โอ้ย เหนื่อยแล้วใช่ไหม น้องหอมเหนื่อยไหมรู้สึกว่าน้องหอมจะไม่เหนื่อยนะเนี่ย เหนื่อยไหมคะ หายใจทันไหมเนี่ย เหนื่อยกันใหญ่เลย ต้นน้ำก็เหนื่อยมากเลยเหรอพักก่อนพักก่อนนั่งลงพักก่อนให้พักก่อนแป๊บหนึ่งนะ หายใจลึกๆหายใจเข้าหายใจออกเดี๋ยวจะรู้สึกดีขึ้นมานะพักได้แค่5 นาทีนะคะ ต้องไปวิ่งต่อกันนะคะ ถึงจะทำสำเร็จในการลดความอ้วนในวันนี้เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรสีฟ้าเหมือนในเกมอะไรอะ
นั่นมัน Poppy Playtime นั่นมัน Huggy wuggy ในเกม Poppy Playtime เฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไรอะ Poppy Playtime อะไรยังไงอะฮะคุณน้ำ
เขาไม่ทำในเกมครับ
คือเขาจะทำอะไรยังไงล่ะ อันตรายเหรอ Huggy wuggy
มันจะตัวสีฟ้า มันอยู่ในเกม Poppy Playtime
แล้วเขาจะทำอะไรเราทำไมเราต้องวิ่งหนีด้วยอะ
เขาจะ ฆ่าเรา
เขาจะฆ่าเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีอาวุธนะแล้วจะมาฆ่าเราได้ไงอะ
เขากินเราไง
กินอย่างเงี้ย โอ้ เฮ้ย
อ้าปากยาวมากเลยพี่โต้
เป็นเรื่องจริงเหรอ แล้วมายังไงอะปกติอยู่ในไหนในเกมเหรอ
ใช่ครับแม่
โอ้ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงดีอะ
เขาอยู่ในเกมแต่ว่าเขาอยู่ที่โรงงานผลิตตุ๊กตาครับแม่
อยู่โรงงานผลิตตุ๊กตา อ๋องั้นถ้าเราหลบตรงนี้เขาจะเห็นไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้อะสิว่ามันก็จะตามมาไหมนะ
หลังต้นไม้ไหมหลังต้นไม้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หลบหลบเฮ้ยไม่ได้ดิเห็นดิดูแม่มองแล้วก็เห็นนะอ่ะก้อนต้นนี้ละต้นนี้ นั่งลงที่นั่งลง เออแบบนี้ไม่เห็นนะไม่เห็น แต่พี่โต้ยังเห็นอยู่เลยพี่โต้ตัวใหญ่ไปลูกพี่โต้ต้องมานี้หรือเปล่า พี่โต้มานี้นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวหลบตรงนี้เดี๋ยวแม่ไปหลบตรงนั้นนะ นั่งเงียบๆนะจูๆนะ ห้ามเสียงดังนะเดี๋ยวเขาเห็น เฮ้ยเขาตามเรามาติดๆแล้วต้นน้ำข้าวหอมออโต้ห้ามเสียงดังสิต้นน้ำจะจับต้นไม้เสียงดังไหมล่ะ นี่เห็นไหมน้องหอมนั่งเงียบเลย พี่โต้ แม่ว่ายังหลบไม่มิดอีกนะเนี่ย โอเคทุกคนทำตามแม่บอกนะ เดินช้าๆ ห้ามมีเสียงดัง แล้วเขาได้กลิ่นเราไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะแม่
เอางี้แล้วกันค่อยๆเดินตามแม่มาที่รถนะ โต้ เฮ้ย ตายแล้วพี่โต้เหยียบอะไรเสียงดังอะ
โอ้ยอย่าไปไหม
เบาๆ ตามมา เบาที่สุด เบาอีก เบา พี่โต้ จะตดเสียงดังทำไมเนี่ย ห้ามมีใครพูดนะ แบบว่า ตอนนี้เหม็นมากเลยอะ โต้ตดดังมากเลยแล้วมีกลิ่นเหม็นเดี๋ยวน้องก็ร้องตกใจใกล้ถึงรถเราแล้วเฮ้ยพี่โต้ ทำไรเนี่ย สะดุดยอดหญ้าอีก ยอดหญ้ามากกว่าเนี่ยเดินยังไงให้สะดุดยอดหญ้าเนี่ย
แบบว่ามีรู
ไปที่รถไปที่รถ
แม่ครับแล้วกุญแจรถล่ะ
เออแม่ให้พี่โต้ไว้ไง เพราะว่าแม่ไม่มีกระเป๋าไง
เนี่ย
เอาตายแล้ว หายหรือเปล่า ไหนรถได้ล็อกไหมรถได้ล็อกไหมเปิดรถสิ เฮ้ยรถล็อกใช่ไหม ทำไงอะเดินหาตามทางสิตอนนั้นพี่โตทำตกไว้หรือเปล่า รอบๆรถเนี่ยมีกุญแจไหม
อยู่ในท่อหรือเปล่า ห้ามโดนท่อนะหนู
ห้ามโดนท่อนะ เดี๋ยวตกท่อไปนะ ห้ามเหยียบท่อเด็ดขาดมาไกลๆท่อมาไกลท่อท่อระบายน้ำแบบนี้อันตรายเลยนะตกลงไปอ่ะใช่แล้วห้ามเดินเหยียบเฮ้ย Poppy Playtime จะมาทางนี้อีกแล้วอ่ะ
มาอีกแล้ว
มาเร็ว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 ต้นน้ำพี่โตฝากหนูไว้ปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ไม่นะ
ไม่มีใช่ไหม เอ้าแล้วเสื้อล่ะเนี่ยมีกระเป๋าอ่ะ
มีในนี้
มันจะเป็นกุญแจเฮ้ย จริงๆหรือเปล่า เออกุญแจรถโอเคเจอแล้วเอาไหมแม่เร็วขับรถขับรถ น้องขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วค่ะ แหล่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  ถึงบ้านแล้วกุญแจพี่โต้อยู่ไหน
แม่ไม่ได้ให้หนูนะ
งั้นลองกุญแจรถเลยเผื่อจะไขด้วยกันได้เร็วๆสิ
กุญแจรถใหญ่ไป
กุญแจรถใหญ่ไปอีก ทำไงดีอะ ปีนเร็วปีนประตูดีกว่า เร็วๆๆอุ้ยสูงก็สูงทำไงดีอะ